สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
สวัสดีครับผู้ฟังครับรายการยามบ่ายกับทนายประชาชนนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับวันนี้อยู่กับผมเดชา รินทพลครับ
ผมทนายคมสัน รักการดีครับ
นะครับวันนี้วันอังคารที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะฮะสิ้นเดือนพอดีนะฮะคุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับก็ก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับในช่วงหน้านั้นเราก็จะเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังครับก็โทรมาได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกนะฮะ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะโทรศัพท์เข้ามาก็จะส่งเป็นข้อความมาสอบถามก็ได้นะที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ของเราครับที่หมายเลข สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ครับสวัสดีครับทนายคมสันครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ช่วงแรกก็เหมือนทุกครั้งนะฮะที่เราจะหยิบยกเรื่องข้อกฎหมายมาคุยกันวันนี้ผมมีข้อสงสัยอย่างนี้ครับก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องระดับฮอลลีวูด
ครับ
นะฮะเป็นระดับฮอลลีวูดนะครับนะฮะก็คือการ เป็นข้อพิพาทกันระหว่าง จะจะเรียกว่าอะไรค่ายหนังเหรอค่ายภาพยนตร์ค่ายหนึ่งกับดารานักแสดงท่านหนึ่งที่ออกไปทำการแสดงในต่างประเทศนะครับก็ถ้าเกิดว่าสืบเท้าความกันมาสักนิดนึงเนี่ยก็จะมีข้อพิพาทกันอยู่ก่อนหน้านี้ว่าทางดารานักแสดงเนี่ยทำสัญญาไว้กับทางค่ายหนังอยู่ค่ายหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เล่นแล้วก็ออกไปต่างประเทศก็ไปแสดงภาพยนตร์ในเรื่องภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องหนึ่งและทีนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะกลับเข้ามาฉายในประเทศไทย
ครับ
ปรากฏว่าทางเจ้าของค่ายหนังก็ไปยื่นคำร้องว่าทางดารานักแสดงท่านนี้เนี่ย ไม่ได้ทำตามสัญญาและขอให้มีการคุ้มครองชั่วคราวภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวไม่ให้มีทำการฉายในประเทศไทย อืม
ครับ
ทีนี้ก็เลยมีโอ้โหมีคำถามเยอะมากของคนในสังคมว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น กฎหมายเนี่ยสามารถที่จะ ไปคุ้มครองไม่ให้มีการทำธุรกิจในเรื่องของภาพยนตร์ได้ด้วยเหรอในการเมื่อมีคู่สัญญาขัด ขัดแย้งกันหรือมีข้อพิพาทกัน ตรงนี้ในในรายละเอียดเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดในของข้อสัญญานะครับ
ครับ
แต่ก็อยากจะถามเป็นหลักการคร่าวๆว่าจริงๆแล้วเวลามันเกิดขึ้นของสัญญาเนี่ย เอ๊ะมันมันไปเริ่มกันตั้งแต่ตอนไหนไปเริ่มตอนที่เซ็นหนังสือหรือว่าเอ่อหรือว่าลงลายปากกาหรือลงลายเซ็นแล้วถือว่าเป็นการต้องบังคับตามสัญญาแล้ว
คือสัญญาเนี่ยจะเกิดขึ้นกฎหมาย เอ่อตามหลักกฎหมายนะก็จะบอกเขาก็จะบอกสัญญาเนี่ยมันเป็นนิติกรรมสองฝ่าย
อือฮึ ครับ
ซึ่งมีทั้ง สองฝ่ายขึ้นไปก็คือ
อืม
แล้วก็มันจะต้องมีการมีคำเสนอของอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
เพื่อจะให้อีกฝ่ายสนองรับ
ว่าเห็นด้วยเห็นชอบ
ใช่ครับเสนอทำสัญญาก็จะมีคำเสนอทำสัญญาไปยังบุคคลอีกคนหนึ่ง
ครับ อือฮึ ฮะ
จะเป็นอยู่เฉพาะหน้าหรือห่างกันโดยระยะทางก็ตาม
อืมคือพูดง่ายๆคือจะมานั่งเซ็นสัญญากันด้วยอ่าอยู่ตรงหน้าบนโต๊ะด้วยกันเนี่ยพร้อมๆกันอ่านแล้วเสร็จปุ๊บโอ้เห็นชอบด้วยจากที่คุณเสนอมาผมยอมรับสนองตอบ
นะครับ คือมันต้องมีคำคำเสนอสนองถูกต้องตรงกันถึงจะเกิดเป็นสัญญาอันนี้คือหลักใหญ่ใจความเลยสาระสำคัญก็คือ
ครับ อืม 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 อือฮึ
คุณเสนออะไรไป ต้องชัดแจ้ง
ครับ
คำเสนอต้องชัดแจ้งด้วยนะเขาสนองรับถึงจะเกิดเป็นสัญญาถ้าเขาอยู่เฉยๆหรือเขานิ่งเขาไม่
อือฮึ อืม ไม่ตอบรับไม่มีอะไรกลับมา
ปฏิบัติตาม ไม่กริยาไม่มี พฤติการใดๆที่แสดงว่าเขา ตอบรับเช่นนั้น
อืมก็แสดงว่าสัญญาก็ยังไม่เกิด
โดยปริยาย สัญญายังไม่เกิดคำ
อืม
คำเสนอเนี่ยมันจะมีสองกรณี
อือฮึ
คำเสนอที่บ่งระยะเวลาให้คุณตอบมาภายในระยะเวลาที่กำหนด
อือฮึ
ก็คือคำเสนอที่มีระยะเวลาให้ถ้าเขาไม่ตอบภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย
อือฮึ ครับ
คำเสนอนั้นก็จะสิ้นผลไปเลย
แสดงว่าเกิดขึ้นจากการก่อนอ่าไอ้เรื่องการเซ็นหรือไม่เซ็นเนี่ยก็อาจจะเป็นบทสุดท้าย
คือนั้นคือมันเป็น
หลักฐาน
หลักฐานหรือแบบหรือความสมบูรณ์ของของการตกลงกันอีกอย่างหนึ่งแต่
อืม ครับ อืม
แท้แท้จริงแล้ว สัญญามันเกิดขึ้นตั้งแต่คู่กรณีคู่สัญญา
อือฮึ อือฮึ
เสนอไปและอีกฝั่งหนึ่งสนองกลับ
ครับ
ถูกต้องตรงกันทุกอย่าง
ครับ
ก่อให้เกิดเป็นสัญญาก็คือสนองกลับโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะ
ฮะ อือฮึ
มันถึงจะสัญญาเหมือนถึงถึงจะเกิดหมายความว่าการแสดงเจตนาทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุณต้องมีแสดงมีการแสดงเจตนามุ่งที่จะกระทำการตามสัญญานั้นคือข้อตกลงต่างๆเนี่ย
อืม
โดยไม่มีเงื่อนไขก็คือถูกต้องตรงกันทุกทุกกรณีเลย
อืมนั่นแสดงว่าคู่สัญญาจะต้องได้อ่านได้เห็น
แน่นอนครับ
อืมแล้ว
ถ้าอยู่ดีๆจะเราเสนออย่างเนี้ยไปเราจะไปบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งตอบตกลงแล้ว
อืม
หรือว่าก่อให้เกิดสัญญาแล้วแบบนี้ไม่ได้ไม่มี
ทีนี้ ทีนี้มันมีความเป็นไปได้ไหมอันนี้ก็เลยอ่าไม่ใช่ว่าความเป็นไปได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเปรียบเทียบเอาข้อเท็จจริงแต่พูดถึงด้วยหลักการเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าสมมุติว่าก่อนหน้านี้เราเคยทำสัญญาด้วยกันมาแล้วปรากฏว่าสัญญาฉบับก่อนหน้านี้มันสิ้นสุดลงด้วยเงื่อนไขของระยะเวลาแล้วพอเสร็จอ่าพอตรงนั้นเนี่ยพอรู้ว่าจะอ่าสัญญาจะสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยทางคู่สัญญาเนี่ยอาจจะเปยกันหรือจะคุยกันก่อนหรือทำความเข้าใจมาก่อนหน้านี้ว่า
ครับ
เอาเอาแบบสัญญาคู่ฉบับเดิมนั่นแหละแล้วก็ขอเปลี่ยนแค่ช่วงเวลาตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า พูดถึงแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจไปได้ไหมว่าเนี่ยคือการยอมรับในสัญญานั่นแหละ
คือในใน ในสัญญาบาง
อือฮึ
บางประเภทบางชนิดอย่างเช่นในการสัญญาซื้อขาย ที่ที่คู่กรณีเขาประประพฤติปฏิบัติกันต่อมาอย่าง
เป็นธรรมเนียมเป็นจะเรียกเกือบเป็นธรรมเนียมนะ
อย่างเช่น ใช่ครับอย่างซื้อขายของกันต่อต่อผู้รับเหมาต้องไปเอาของที่ร้านนี้ประจำ
อือฮึ อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
พอโทรมาก็ไปส่งของเลย
ครับ
แบบเนี้ยมันก็ โดยปริยายตกลงกันแล้วแต่ถ้าบางกรณีซึ่งเป็นประเภทของสัญญาที่จะต้องมีการตกลงในข้อ
อืม ในเงื่อนไขอื่นๆใหม่ๆ
ใช่ครับในรายละเอียด
หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดรายละเอียดอือฮึ
หรือว่า ก่อนสัญญาที่จะจบลงต้องมีคุยคุยรายละเอียดกันก่อนที่จะมาเซ็นสัญญาหรือมาตกลงอะไรกันแบบนี้
ครับ
มัน การที่อีกฝั่งหนึ่งเสนอไปอย่างเงี้ยมันเป็นเพียงคำเชื้อเชิญหรือว่าคำ เชื้อเชิญนั่นแหละเชื้อเชิญให้มาทำสัญญากัน
อืม ครับ
ไม่ไม่ใช่ยังไม่ก่อให้เกิดสัญญานะถ้าเป็นประเภทนี้เป็นเป็นการพูดคุยหารือปรึกษากันก่อน
อืมอืม
ยังไม่ใช่ถึงเป็นคำเสนอเพื่อ จะให้ทำคำสนองตอบ
คุณกำลังจะบอกว่ามันมันไม่น่าจะเข้าหลักหรือว่าไม่น่าจะเป็นทำความไม่น่าจะเป็นเรื่องของการที่ทางคู่สัญญาเข้าใจกันว่าเนี่ยสัญญามันสมบูรณ์แบบหรือว่าสัญญามันเหมือนเดิมมันไม่เหมือนกับการที่มีการทำสัญญากันซ้ำๆๆๆๆๆบ่อยๆครั้งจนเข้าใจกันได้ด้วยดีว่าต้องเป็นแบบนี้
คือต้องดูบางประเภทด้วยบางชนิดของ
อือฮึ
ลักษณะของสัญญาแต่ละแต่ละเรื่องไปว่า
ครับ
ถ้าเรื่องแบบนี้มันต้องดูกันก่อนและถ้ามีพฤติการที่เขา อาจจะไม่ทำสัญญา
ฮะ
หรือ ยกตัวอย่าง ในกรณีที่เป็นนักแสดงซึ่งผิดสัญญาไปแล้วไป
อืม
ไปผิดสัญญาโดยไป
ไปแสดงให้กับค่ายอื่นอือฮึ
แสดงที่ค่ายอื่นอย่างเงี้ยมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาจะไม่เขาไม่สามารถที่จะต่อสัญญาได้
อืม
เหมือนกันนะครับอันนี้คือโดยพฤติการมันบ่งบอกไม่ได้ว่าเขาจะตอบสนองหรือยอมรับสัญญาที่ ยอมรับคำเสนอที่ผู้เสนอเขาเสนอไป
อืม
นะครับมันก็ไม่ก่อให้เกิดสัญญา
นั่นหมายความว่าคู่สัญญาอาจจะเข้าใจไปฝ่ายเดียวอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไงฮะ มีเป็นไปได้ไหมว่าเอ๊ะเนี่ยมันเป็นการการที่คุณนิ่งและยอมรับนิ่งแล้วไม่มีใครตอบรับกลับมาเนี่ย
คือคือการคำเสนอเนี่ย
คือมันมีความเป็นไปได้ไหมอันนี้ในความเข้าใจผมว่า
ความเป็นไปได้ในหนังสืออาจ
เออ
ในคนทั่วไปคนที่มีอำนาจต่อรองกว่ามากกว่าผู้เสนอที่มีอำนาจต่อรองมากกว่า
อืม คืออันนี้ผมเข้าใจถูกป่ะไม่รู้นะอ่าอย่างเช่นบอกว่าในในในกฎหมายแพ่งเนี่ยมักจะพูดกันบอกว่าการนิ่งเฉยเนี่ยถือว่ายอมรับกรณีอย่างนี้อาจจะมีการคุยกันก่อนว่าเนี่ยอย่าสัญญามันจะเป็นแบบนี้สัญญาเหมือนฉบับเดิมเลยแล้วก็ส่งไปเสร็จปุ๊บเอ๊ะนิ่งเฉยนี่ดูเหมือนว่าจะเฉย
นิ่งนิ่งเฉยไม่ใช่กรณีที่ก่อให้เกิดสัญญาเป็นนิ่งเฉยในกรณีอื่น
อืมอืมอืม
นะครับ การก่อให้เกิดสัญญาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืมฮะ
มันต้องมีการแสดงเจตนาโดยตรง
ฮะ
โดยตรงทั้งสองฝ่าย
อืม
คำเสนอที่เสนอออกไปมันจริงอยู่ที่คำเสนอไม่สิ้นผลถ้าคุณไม่กำหนดระยะเวลามันก็ยังคงค้างอยู่เป็นคำเสนอ
อืม
จนกว่าจะมีคนมาสนอง
อืม
คนที่สนองเนี่ย
อืม
มันก็ต้องแสดงเจตนาออกไป
อืมว่าจะรับรับสัญญานั้นไหมหรือไม่รับสัญญาไหมอืมอ
ว่าจะสนองจะรับสัญญาแต่ถ้าไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้จะไปกำหนดว่าถ้าไม่สนองกลับภายในสิบวันสิบห้าวันให้ถือ
ืม แสดงว่าคุณยอมรับในสัญญานั้น
ให้ถือว่าสัญญาเกิดนะ
อ่าไปเป็นไม่ได้
เป็นไปไม่ได้สัญญามันมันต้องด้วยความสมัครใจก็นิติกรรมบอกว่า
อืม
นิติกรรมคือการกระทำใดๆที่มุ่งกระทำลงด้วยความสมัครใจ
ทีนี้กลับมาอย่างนี้นิดหนึ่งกรณีอันนี้อ่าพอยกไปเราก็จะเห็นภาพแล้วในกรณีของเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเข้าใจได้ว่าคู่สัญญาส่งใบเสร็จปุ๊บคู่สัญญาก็เห็นคุณนิ่งเฉยเนี่ยแล้วก็เคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่าสัญญาไม่เหมือนเดิมเจ้าคนเสนอไปเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าผู้สนองเนี่ยรับในสัญญานั้นแล้วแต่ที่ถามมาอีกนิดหนึ่งก่อนจะ
ครับ
ในบางทีมันมีความเป็นไปได้ไหมหรือหรือเอาไปบังคับได้ไหมว่าคู่สัญญาเนี่ยตอบสนองแล้วโดยไม่ต้องเซ็นสัญญาเช่นโทรไปบอกว่าอ้าวส่งสัญญาไปให้แล้วเนี่ยอ่านหรือยังโอเคไหมอันนี้ถือว่าบังคับได้เลยไหมถ้าเกิดว่าพูดถึง
มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือ คุณเสนอไปในในการกระทำต่างๆที่จะให้เขาตอบสนองว่าจะเกิดสัญญาอะไรเนี่ย
อ่าฮะ ทำ สัญญาอย่างนี้อืม
สัญญาจะขายที่ดิน
ครับ
ในราคาห้าล้าน
เช่าซื้ออ่าครับ
ในราคาห้าล้านโฉนดแปลงนี้
อืม ครับ
ในวันที่เท่านั้นเท่านี้คือทุกอย่างมันต้องชัดเจน
อ่าฮะ อือฮึ
นะแล้วจะซื้อไหมนี่ก็คือคำเสนอพออีกฝั่งหนึ่งไม่ตอบไม่สามารถที่จะไปบังคับให้เขาบอกว่าคุณถ้าไม่ตอบภายในสิบวันให้ถือว่าคุณซื้อที่ดินนี้แล้วเป็นไปได้ไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ ครับ เขาไม่ไม่ได้
ใช่ครับเหมือนกันทุกกรณี
ก็แสดงว่าจะต้องมีเอกสารหลักฐานชัดเจนว่าเนี่ยเป็นคู่สัญญากันไม่ไม่สามารถจะตกลงหรือว่าการทำสัญญากันด้วยวาจา
ไม่สามารถที่เอ่อ
ที่กฎหมายกำหนดว่าจะต้องมีเอกสารจะพูดด้วยวาจาไม่ได้
เอ่อ คือคือตกลงการตกลงด้วยอาจารย์มันตกลงได้
ตกลงได้แต่ไม่สามบังคับไม่ได้
แต่มันต้องชัดเจน แต่กรณีว่าจะบังคับได้นั้นหรือไม่เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเอาไปฟ้องร้องบังคับคดีได้ไหม
อืม อือฮึ
อย่างเช่นตกลงตกลง
กู้ยืมอย่างสมมติว่ากรณีของการที่จะฟ้องร้องในคดีกู้ใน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 สัญญากู้ยืมเนี่ยก็จะต้องมีพยานหลักฐานในการสัญญากู้ยืมมา
แสดงอย่างเงี้ย ใช่ต้องมีหลักฐาน
จะมาบอกว่าเอ๊ะเนี่ยก็คุยกันแล้วแล้วเขาก็ฉันก็ทำเอกสารส่งไปให้เขาเขายังไม่เซ็นแต่เขาก็รับปากว่าเขาได้รับเงินแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวกู้มาทีนี้เราจะไปไปฟ้องร้องอย่างนี้ก็ไม่ได้
คืออย่างพี่พี่เอ็มกับผมเอ่อพี่เอ็มผมบอกว่าพี่พี่เอ็มขอกู้
ครับ
แสนหนึ่งบอกว่าโอเคตกลงเนี่ยสัญญากู้เกิดแล้วแต่จะฟ้องร้องบังคับคดีได้หรือไม่มันต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อพี่เอ็ม
ครับ อืม อืม อ
เอ่อื
มอืม
นะครับมันก็คือแยกกัน
อืม
ก็คือมีถ้ามีการตกลงกันเสนอสนองถูกถูกต้องตรงกันเกิดเป็นสัญญาฟ
อื้ม
องร้องส่วนจะฟ้องร้องบังคับคดีได้หรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สิทธิและหน้าที่ของคู่สัญญาที่มันเกิดขึ้นคุณก็ต้องปฏิบัติตาม
อืม อืม อืม
ที่สำคัญสาระสำคัญก็คือ คำเสนอต้องชัดเจนคำสนอง ตอบ ก่อให้เกิดเป็นสัญญา
มันมีความเป็นไปได้ไหมของกรณีว่าเอ่อคู่สัญญาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เซ็นในเอกสารหลักเอ่อในเอกสารสัญญาเลยแต่ว่าแสดงเจตนาหรือพฤติกรรมแสดงเจตนาว่ายอมรับในสัญญานั้นอันนี้ถือว่าเขายอมรับในสัญญาด้วยด้วยไหมด้วยไหมฮะ
พฤติกรรมพฤติการนี้ต้องชัดเจนนะแบบว่า
เช่น อ่า
เอ่อถ้าคุยกันหรือว่าเอ่อยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าผมผิดสัญญาโอเคผม
เช่นผมอ่าว่าจ้างคุณทนายคมสันให้ไปว่าคดีสักคดีหนึ่งแล้วก็มีสัญญาจ้างกันเรียบร้อยยังไม่ทันเซ็นกันแต่คุณคมสันเดินไปไปศาลให้ผมแล้วไปดำเนินคดีว่าความให้แล้วอย่างนี้ถือว่า
ว่าความ แล้วนี่ถือว่าเป็นการตกลงแล้ว
ถือว่าการตกลงแล้ว
ใช่ครับเพราะพฤติการมันบ่งบอกว่าผมรับรับทำให้แล้ว
อืม ก็ก็มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดจะนำสืบกันแต่ว่าจะฟ้องร้องได้ไหมอย่างนี้
สัญญามันก็เกิด ใช่ครับ ฟ้องร้องบังคับคดีได้เพราะว่า สัญญาจ้างทำของ
อืม
ก็คือสัญญาว่าจ้างให้ว่าความเนี่ย
อืม
ไม่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือไม่ต้องทำเป็นหนังสือ
อ๋ออ่าอ่าก็ดูจากพฤติการหรือว่าการกระทำในในชิ้นงานให้เราแล้วก็ถือว่าคุณรับแล้ว
นะครับก็ พูด ใช่ครับใช่ครับ
แล้วว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จคู่สัญญาจะจ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินก็ไปดูจากพฤติกรรมของชิ้นงานนั้นได้อ๋อ
ใช่ครับยกเว้นว่ามีข้อตกลงว่าสัญญาจะเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์คู่กรณีจะต้องตกลงกันเป็นหนังสือ
อืม
อีก
อีกฉบับอีกอีกเงื่อนไขหนึ่ง
อีก อันนั้นต้องบังคับไปตามนั้นนะครับไม่สามารถเพราะว่ามันยังมีความสงสัยว่าจะต้องไปเพิ่มรายละเอียดต่างๆนะครับ
ก็อันนั้นก็ต้องมี อ๋ออ๋อ อืมอ่ามีอะไรเพิ่มเติมจากการเป็นทำสัญญาร่วมกันไหมครับ
คือหลักการก่อให้เกิดสัญญาก็มีแค่นี้ครับก็คือ
อืม
เสนอ
ครับ
สนองถูกต้องตรงกันก่อให้เกิดสัญญาส่วนจะบังคับได้หรือไม่บังคับได้ต้องไปดูลักษณะของสัญญาอีก
อืมฮึ อืม
อีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับแต่จะบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งทำสัญญาหรือว่าเขียน
นะก็
เขียนเขียนคำสนองเออเขียนคำเสนอเนี่ย
อืม
บังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งเพื่อทำสัญญาก็ไม่ไม่มี
อืม
นะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ
ไม่มีนะว่าคราวที่แล้วคุณก็ทำคราวนี้ผมก็คิดว่าคุณคงต้องทำเหมือนเดิมไม่ได้
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวไปคิดเอาเอง
ถ้าจะบอกว่าเป็นคำเชื้อเชิญหรือคำปรารภหรือข้อหารืออะไรกันก่อนหน้านั้น
อ่ะก็อย่างหนึ่ง
เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นข้อเสนอ
อืม
เพื่อจะให้มาทำสัญญากันแต่ไม่ใช่เรื่องที่ สัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
พูดง่ายๆถ้าเกิดเรามีคู่สัญญากันแล้วก็มีก่อนหน้านี้มันมีสัญญากันหลายปีหรืออาจจะหลายครั้งแล้วก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นสัญญาที่จำเป็นต้องตรวจดูในรายละเอียดเนี่ยเราก็อย่าไปมโนเอาว่าเอ๊ะเขาจะโอเค
คือเรื่องคำเสนอเนี่ยบางทีมันอาจจะจะก่อให้เกิดความสงสัยได้บางทีเสนอไป ไปดูตัวบทว่าคำเสนอไม่สิ้นผลไป
ครับ
มีผลบังคับทันทีอย่างเงี้ยถ้าใช่มีผลก็คือมีผลคำเสนอนั้นมันยังคงอยู่
อืม
แต่มันยังไม่มีใครมาสนองรับ
อืม
สัญญามันยังไม่เกิด
อืม
แต่คำเสนอมันยังอยู่แต่ถ้าคำคำเสนอมัน สิ้นผล
ครับ
ไม่ อย่างเช่นกำหนดไว้สิบวันถ้าถ้าไม่สนองรับภายในสิบวันมันก็พ้นไป
อืมก็สัญ
ก็สิ้นผลไปเลยอันนี้
อืมสัญญาเหมือนไม่เหมือนคำสนองไม่เกิดอะไรขึ้น
ก็คือคำ คำเสนอมันไม่มีคำเสนอสิ้นผลแต่ไม่ใช่ว่าสัญญานะมันเป็นเรื่องการแสดงเจตนาฝ่ายเดียวคำเสนอเพื่อทำสัญญา
อืม อืม อืมได้
นะครับถ้าไม่มีคนสนองสัญญาไม่เกิด
อ่ะนะก็เอาไว้หลักง่ายๆก็แค่ว่าว่าสัญญาเนี่ยพอมีคำเสนอต้องมีคำสนองก่อนนะฮะแล้วก็ไปถึงพอมีคำสนองก็บังคับกันได้แต่บางบางสัญญา
ครับ ใช่ครับ บังคับสิทธิหน้าที่มันเกิดขึ้นเลยทันทีที่ที่คู่กรณีเขา
อ่า ยอมรับ
ถูกต้องตรงกัน
อ่าแต่ว่าจะส่วนที่จะไปฟ้องร้องเป็นคดีความได้หรือเปล่าก็ต้องไปดูกันอีกทีถ้าเกิดว่าอ่าการฟ้องร้องนั้นต้องการเอกสารพยานหลักฐานที่มีการเซ็นสัญญาร่วมกันอย่างเช่นกรณีของสัญญากู้ยืมถ้าเกิดว่าไม่มีสัญญากู้ยืมก็ฟ้องร้องกันไม่ได้อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ที่เกิดขึ้นแต่หลักจริงๆง่ายๆก่อนก็คือ <laughs> อย่าไปมโนว่าเอ๊ะคู่สนองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไอ้สัญญาที่เราเสนอไปเนี่ยเขาจะโอเคแม้โดยที่เขาเออเขาเออโดยที่เขายังไม่ต้องอ่านสัญญานั้นเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อ่ามันจะผูกพันเราไหมอะไรเงี้ย เป็นไปไม่ได้ครับ
นะครับโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวพักกันตรงนี้สักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังฮะเราจะเหลือแค่เบรกอีกเบรกหนึ่งนะฮะยังไงก็รีบๆโทรเข้ามาครับโทรมาได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกครับศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกนะฮะหรือจะส่งเป็นข้อความมาสอบถามที่ เอส เอ็ม เอส นะครับที่หมายเลขสี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หกครับพักสักครู่ครับแล้วกลับมาครับ
ครับ
สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน